สวัสดีค่ะสวนมารีจ้า สวนมารีจ้า วันนี้พอดีได้กล้วย เห็นแต่ พี่ๆน้องๆเขา confirm ว่าเป็นเสือพรานนะคะเสือพรานแท้นะคะ แต่ทีนี้ว่ามารีก็ยังไม่เคย อะไร ไม่เคยมีบททดสอบหรือบทอะไรในการปลูกหรือความรู้เกี่ยวกับ กล้วยนะคะ ถ้าท่านไหนก็ติติงมารีมาได้ว่าจริงหรือแท้หรือเท็จอะไรอย่างเงี้ย ติติงได้นะคะพอดีว่าอยากอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ทราบนะคะคือใบเขานี่พอดีไปเอามาแล้ว ตัดไปครึ่งใบแล้วเนี่ยค่ะนะคะเนี่ย นี่ค่ะอันนี้ใช่เสือพรานแท้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เป็นต้นใหญ่เขาแล้วนะคะแต่ตัวนี้ก็แดงนะคะตัวนี้ก็แดง ลายเขาก็ประมาณนี้นะคะ ลายเขาก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้นเขาแก่แล้วค่ะประมาณ2 เมตรได้นะคะหลังใบดูหลังใบนะคะดูหลังใบนะคะ ดูหลังใบนะคะอันนี้ดูหลังใบ ก็ลายหลังใบนี่ก็ลายทะลุนะคะ หลังใบนี่ก็ลายทะลุ ถ้าส่องใส่แดดอย่างเงี้ยนะคะหลังใบก็ลายทะลุ อันนี้ต้นแก่นะคะ อันนี้ก้านก็จะประมาณนี้นะคะ ก้านก็จะประมาณนี้ นะคะ ลำต้นก็สีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจริงหรือไม่จริงอะไรก็ติติงมาได้นะคะแต่วันนี้มารีมาอัปเดตให้ชมนะคะพอดีได้ไปได้มาบ้านญาติๆกันนะคะราคาไม่สูงนะแต่ทีนี้ว่าราคาไม่สูงแต่มารียังไม่มีหน่อจำหน่ายนะคะ เพราะว่า เอาต้นใหญ่มานะคะแต่หน่อก็ ขุดเหง้ามาแบบพร้อมหน่อก็มีนะคะคงจะใช้เวลาไม่นานถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาถามได้นะคะ ทักมาถามได้นะคะ พอดีวันนี้มีน้องๆมาช่วยทำมาช่วยปลูกเนาะคือลำต้นเขาประมาณนี้ค่ะเนี่ยต้นแก่เขาเนาะ เนี่ยลายตรงนี้ลาย นะคะ นะคะ แล้วเสร็จแล้วต้นนี้ก็ส่วนมากจะเป็นใบแก่หมดแล้วค่ะ นะคะใบ นะคะอุ้ยใบหัก มันมีต้น หน่อเล็กอยู่ที่สวนอยู่นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าอัปเดต ถ้ามีหน่อเขาโตสวยแล้วเดี๋ยวมารีจะอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้มาปลูกกล้วยนะคะสวนมารีจ้า สวัสดีพี่น้องๆทุกท่านนะคะ จ้าเดี๋ยวมารีจะพาไปชมต้นที่ลงหลุมแล้วเนาะ อันนี้ มะละกอเตี้ย เห็นแต่น้องๆมันบอกว่าต้องปูเสือเก็บลูกเลยนะ นะคะ พอดี <laughs> เขาบอกว่าต้องปูเสื่อเก็บเลยเขาว่างั้นนะน้องๆพูดนะ พอดีต้นนี้ลงเสร็จแล้วค่ะต้นนี้ลงเสร็จแล้ว อันนี้ใบที่อยู่บนยอดนะคะ ใบที่บนยอดลำนี้นะคะ มีผู้เชี่ยวชาญมาดูแล้วค่ะว่าเสือพรานจริง ตัวจริงนะคะเสือพรานธรรมดาไม่ใช่เลสอะไรไม่ใช่นะคะเป็นเสือพราน นะคะ นู่นดูใบดูใบดูใบนะคะดูใบ <laughs> ดูใบ ดูใบค่ะดูใบเดี๋ยวถ้ามีหน่อหรือว่า มีหน่อขึ้นมาที่ใบ เริ่มสวยเดี๋ยวมารีจะอัปเดตให้พี่ๆน้องได้ทราบนะคะ พอดีเพิ่งลงค่ะวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันว่าหน่อเขาจะออกมาแบบไหนอีกทีนึงแต่มีหน่อเล็กอยู่ที่สวนแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่า รีบเอาต้นใหญ่มาลงเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะคะ อันนี้ลำต้นเขานะคะลำต้นเขา นะคะ ดูใบ ก็คืออยากปลูกใบสวยอย่างนี้เลยก็เลยไม่ได้ตัดใบ นะคะ ค่ะงั้นวันนี้ขอแค่นี้นะคะถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาถามได้เลยนะคะสวนมารีจ้า 0819236685 นะคะมารีจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ